สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึงนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งมันมีหลายเรื่องหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของชุดไทย ซึ่งเราก็จะมาพูดกันในเรื่องนี้อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในย่านอาเซียน โดยเฉพาะอย่างในไทยลาวกัมพูชาอะไรประมาณนี้จะค่อนข้างมีความคล้ายคลึงกันมากๆในเรื่องของการแต่งตัว แต่ว่าแน่นอนว่าเขาก็จะมีการแต่งตัวมีการพัฒนาในเรื่องของวัฒนธรรมการแต่งตัวหรือวัฒนธรรมของชุดเนี่ยแตกต่างกันออกไปมันไม่ได้ถึงกับว่าเป๊ะเหมือนกันขนาดนั้นก็อาจจะมีส่วนที่คล้ายกัน แต่เรื่องของเรื่องก็คือแน่นอนนะครับว่ากัมพูชาเขาก็เอาชุดไทยเราไปเลยเอาไปเคลมว่าเป็นของเขาสั่งซื้อจากไทยนะครับออนไลน์จากตรงไหนก็ว่าไป Shopee Lazada เรียกว่าวัฒนธรรม Shopee Lazada เลยทีเดียวคือมันเป๊ะเกินไป ซึ่งตรงนี้อย่างที่เราทราบว่าก็มีนักท่องเที่ยวเขาเดินทางจะใส่ชุดไทยไปถ่ายก็คือเขาแอบอ้างว่าเป็นชุดกัมพูชาแหละแล้วก็จะไปถ่ายที่นครวัดแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ห้ามไว้บอกว่าให้แต่งตัวให้เป็นแบบว่า กัมพูชานิดนึงอะไรอย่างนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าจริงๆแล้วมันก็มีความคล้ายคลึงกันแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวเพราะว่าเวลาผ่านไปมันก็พัฒนาในแนวทางของตัวเองอยู่แล้ว ตรงนี้นะครับแน่นอนว่ามันก็มีประเด็นกันมาจนล่าสุดเนี่ยฮุนเซนเขาก็มีการประกาศนะครับว่าอย่าใส่ชุดแบบนี้มันเหมือนเป็นการลอกเลียนจนเกินไป นี่ก็คือชุดของทางกัมพูชาจริงๆต้องเป็นประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดูผิวเผินก็คล้ายๆของไทยแต่ว่าไม่ใช่ซะทีเดียวของเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับมันก็จะมีรายละเอียดที่ต่างกันบ้างในเรื่องของเสื้อผ้าอาภรณ์ อย่างชุดอย่างผู้หญิงเนี่ยอาจจะมองว่าคล้ายกันแต่ว่าก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวไม่ใช่ว่าคุณไปสั่งจากของไทยมาแล้วก็มาใส่แล้วก็บอกว่าเป็นของตัวเองมันก็ไม่ใช่ครับแบบนั้นมันก็ไทยจ๋าแต่ถ้าแบบนี้ผมก็มองว่าโอเคอยู่เพราะว่ามันก็เป็นของเขา ซึ่งตามรูปครับจากเพจ Facebook Thailand and Neighbors เขาก็บอกว่าฮุนเซนประกาศเลิกใส่ชุดของเพื่อนบ้าน การใส่เสื้อผ้าที่ไม่ใช่แบบดั้งเดิมทำให้โดนกล่าวหาว่าลอกเลียนวัฒนธรรมแล้วก็ในภาพก็คือแบบชุดที่กระทรวงวัฒนธรรมเขมรจะใช้ในงานอังกอร์สงกรานต์นั่นเอง ขนาดฮุนเซนยังรู้นะครับแต่ไม่รู้ว่าชาวเน็ตกัมพูชาจะรู้หรือเปล่า เคลมเพื่อปั่นกระแสหรือเปล่าก็ไม่ทราบเนื่องจากว่าชุดไทยสวยนะครับนักท่องเที่ยวจีนก็มาเยอะถ้าสมมุติว่า ชาวเขมรอยากได้นักท่องเที่ยวจีนเขาก็อาจจะอ้างว่าจริงๆแล้วเป็นชุดเขานะเวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวก็จะได้ใส่ชุดไทยซึ่งเขมรอ้างว่าเป็นของเขาก็อาจจะเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวโดยที่เขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ของเขาก็เป็นได้ คือเรื่องนี้แม้แต่ทางฮุนเซนก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าอย่าใส่ชุดเพื่อนบ้านก็มีโพสต์ของ Thailand and Neighbors เนี่ยแหละครับที่มีการโพสต์รูปเมื่อกี้แล้วก็เนื้อหาเนี่ยก็ประมาณว่าจากกรณีที่พิมพ์รีพายเขมรย้ำว่าเป็นพิมพ์รีพายเขมรชื่อว่าทรีหรือทรายนะครับทรายดาน่าออกมาตีโพยตีพายในสื่อโซเชียลว่ายินดีควักเงินส่วนตัวจำนวน 100,000 เหรียญดอลลาร์โอ้โหเยอะนะครับ3ล้านกว่าเลยเพื่อทำวิดีโอโปรโมทงานอังกอร์สงกรานต์ให้ยิ่งใหญ่และให้ทั่วโลกรู้ถึงความอลังการในวัฒนธรรมเขมรโบราณโดยเธอได้ส่งภาพวิดีโอบางส่วนไปยังกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์เพื่ออนุมัติแต่ไม่ได้รับการอนุมัติครับผมเนื่องจากชุดแต่งกายมันโคตรไทยคือมันไทยจ๋าเกินไปเลยไม่ได้รับการอนุมัติดังนั้น ก็ชาวเน็ตก็อย่าหลับหูหลับตาเอาชุดไทยไปนะครับนี่ขนาดคนนี้เขาก็หลับหูหลับตาเอาชุดไทยไปเลยเพื่อให้กระทรวงเขาอนุมัติแต่ว่ามันไม่อนุมัติไม่ได้มันไม่ใช่ของตัวเองมันเป็นของไทยก็ควรจะปรับให้เป็นของกัมพูชานิดนึง งานนี้ครับนายกรัฐมนตรีฮุนเซนเรียกร้องให้รักษาเครื่องแต่งกายแบบดั้งเดิมของอังกอร์สงกรานต์ในกรณีที่มีข้อสงสัยสามารถขอความช่วยเหลือจากกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์ได้ฮุนเซนยังบอกให้พวกเขาหลีกเลี่ยงการใช้เสื้อผ้าที่แหวกแนวและไม่ใช่แบบดั้งเดิมซึ่งอาจนำไปสู่การกล่าวหาจากประเทศเพื่อนบ้านว่าชาวกัมพูชากำลังเลียนแบบประเพณีและวัฒนธรรมของเขาเพราะมีความคล้ายคลึงกันย้ำว่าแค่คล้ายคลึงถ้ามันอาจจะมีบางส่วนโดยเฉพาะสบายนะครับไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชาไทยเนี่ยมันมีเหมือนกันอยู่แล้วแต่ว่าไม่ใช่เป๊ะๆอย่างนั้นคุณจะมาสั่งซื้อจาก Shopee Lazada เพื่อเอาของไทยไปไม่ได้นะครับ เขาก็เสริมว่าหน้าที่ของกระทรวงวัฒนธรรมคือการปกป้องวัฒนธรรมของชาติและยังกล่าวเสริมว่าวิดีโอที่แสดงเครื่องแต่งกายแบบดั้งเดิมส่งเสริมวัฒนธรรมกัมพูชาแต่การใช้เสื้อผ้าเขมรแบบผิดๆอาจทำลายวัฒนธรรมของชาติได้ ถ้ารักชาติก็ใช้ของตัวเองนะครับ ด้านนายรองพลนาศิริวัฒน์อ่านผิดก็ขออภัยด้วยครับโฆษกกระทรวงก็กล่าวว่ากระทรวงวัฒนธรรมไม่ได้กำหนดข้อจำกัดที่เข้มงวดใดๆต่อผู้ผลิตวิดีโอออนไลน์แต่ได้ออกแนวทางปฏิบัติบางประการกระทรวงยังมีกฤษฎีกาย่อยเกี่ยวกับการจัดการอุตสาหกรรมภาพยนตร์และกฤษฎีกาย่อยอื่นๆสำหรับการจัดการและการคุ้มครองมรดกทางวัฒนธรรมของชาติฮะก็กล่าวเสริมนะครับตามนี้ นายกรัฐมนตรีแนะนำให้ดาน่ายอมรับคำแนะนำจากกระทรวงวัฒนธรรมและกล่าวว่าการไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์จะจบลงด้วยการยกเลิกงานของเธอดังนั้นดาน่านะครับคุณพิมรี่พายเขมรก็ควรจะปฏิบัติตามจะดีกว่าอย่าไปตะแบงว่าของไทยเป็นของตัวเองของตัวเองก็คือของตัวเองของไทยก็คือของไทยก็แค่นั้นเองครับ จะมาสั่งออนไลน์แล้วก็เอามาใช้นี่มันไม่ใช่ แล้วก็นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นายฮุนเซนออกมาปรามเรื่องการเสพการใส่ชุดไทยของชาวเคลมโบเดีย <laughs> ชาวเคลมโบเดียนครับแต่ชาวเคลมโบเดียนก็หาฟังไม่แต่งตัวเกินหน้าเกินตาเจ้านายเขมรแบบไม่รู้สี่รู้แปดทุกงานสังเกตได้จากแม้เป็นงานพระราชพิธีหรืองานเลี้ยงต้อนรับการเสด็จอย่างเป็นทางการไม่เคยเห็นราชวงศ์เขมรใส่ชุดไทยเลยแม้แต่ครั้งเดียวยกเว้นอยู่ ที่ก็คือเขาก็บอกว่าอ๋อยกเว้นอยู่คนที่ไม่ได้อยู่ในเขมร ส่วนนี้ก็ คือคุณดาน่าไทรหรืออาจจะว่าอ่านดาน่าทรีก็ไม่แน่ใจครับแต่ที่รู้ๆก็คือเป็นคนดังแล้วก็มีฐานะซึ่งแน่นอนนะครับว่าคนที่เป็นคนดังแล้วก็มีฐานะเนี่ยเวลาพูดอะไรจะสามารถโน้มน้าวคนที่ติดตามผู้ที่ติดตามหรือผู้ที่ชื่นชอบได้ก็เรียกกันว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์คุณก็แน่นอนนะครับว่าในเมื่อคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์คุณก็ต้องแนะนำไปในทางที่ถูกไม่ใช่ว่าคุณโอ้ยชอบชุดไทยชอบวัฒนธรรมไทยดูบุพเพสันนิวาสหรือดู หนังไทยที่เป็นแบบใส่ชุดไทยโบราณแล้วก็มาเอามาว่าเป็นเคมว่าเป็นของตัวเองคนที่ติดตามคุณก็ต้องเชื่อเพราะว่าเป็นแฟนคลับนะครับก็คือบังคับเชื่อเลยทีเดียว <laughs> ก็คือแบบว่าคล้อยตามอะไรประมาณนี้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ